นะคะ ขอโทษค่ะ ทุกท่านค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ เดี๋ยวจะเผย เดี๋ยวไปดูคลิปเอานะคะ ว่าเดี๋ยวจะไปเฉลยตรงข้างหลังนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เรียบๆ ง่ายๆ นะคะ ทุกท่านค่ะ ชุดนี้เนาะ ผู้ใหญ่กลางคนวัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะ ทุกท่านค่ะ ครับ สวัสดีเจ้า ปี้น้องป้องปายนะเจ้า มาจ๊าหน่อยนึ่งเนาะ ขอบพระคุณเจ้า จ๊าไปขนาดเลย ขอบคุณเจ้า โอ้ จะ 11 โมงแล้ว เหลืออีก 2 EP นะเจ้า ขอบคุณเจ้า เดี๋ยว EP นี่ก็ EP ที่ 4 เนาะ อันนี้ EP ที่ 3 นะเจ้า สุมาตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีปี้น้องป้องปายเจ้า ยินดีต้อนฮับเหมือนเก่าเหมือนหลังนะเจ้า ชุดสบายสบายล้านนานะเจ้า ชุดตี้ว่าบ่ต้องหยังหนักหนาปาขังเนาะ ชุดนี้บ่เกิน 700 บาทเนาะ เราก็ใส่กั๋นแบบสบายสบายนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ยินดีต้อนฮับ ยินดีฮับต้อนเด้อ กู้คู่กู้คน เอ้า นู่นเลย นั่นเลย ทำไม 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 ก็ช่วยกันไปเนาะ อย่างเงี้ยนะคะ มีประโยชน์ อ่ะ เขาก็ต้องสวดถามเป็นน่ะนะ อ่ะ ก็เรื่องแปลกไปประมาณนี้ <coughs> ขอบคุณค่ะ แล้วก็กดส่งแค่นั้นเองนะ เราก็ช่วยๆ กันไปนะทุกท่านค่ะ ก็กดส่งแบบสอบถามก็แค่นี้จบนะคะทุกท่านค่ะ กราบสวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกกำลังใจเลยนะคะ ยินดีต้อนรับ โอ้ย ไอ้คำแพง ไอ้คำแพง ยินดีต้อนฮับเจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเนอะ ขอบคุณจัดหนักเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีเจ้า ปี้น้องป้องปาย ยินดีต้อนฮับ ยินดีฮับต้อนสู่คู่สู่คน บ้านปี้เมืองน้องเนาะ คุณปู่คุณตาคุณยาย ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย น้องสาวปี้สาวนะเจ้า ยินดีฮับต้อนสู่คู่สู่คนเด้อ โอ้ มีแขกบุกถึงบ้านค่ะ ไม่ไปต้อนรับก็ไม่ได้ ประตูไม่ได้เปิดค่ะ นะ ตอนนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เสียเวลาไปหลายนาทีเหมือนกันเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ จะ 11 โมงแล้วเนาะ โอเค น่าจะเคลื่อนไปนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาน้องดวงตะวัน สวัสดีจ้า น้องสาวจ๋า สวัสดีค่ะ ไม่ทำงานเหรอคะ น้องสาวจ๋า ทำงานไหมเนาะ เหนื่อยไหมเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ หายหรือยังน้องสาวจ๋า ขอบใจมากเด้อ ขอบคุณค่ะ อยู่ด้วยกัน 200 ล้านดวงตา ณ เวลานี้นะคะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ